สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะโค้ชวาวนะคะ จะพาทุกคนมาออกกำลังกายด้วย mini band ค่ะ กล้ามเนื้อที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อก้นนะคะ หลังแล้วก็แกนกลางค่ะ และอุปกรณ์ที่วันนี้เราจะใช้กันนะคะ จะเป็นนี่เลยค่ะ mini band นะคะจาก Fit-D นะคะ ซึ่งใน mini band ของเรานะคะ เปิดถุงออกมาเรามีถุงให้ด้วยนะ ก็จะมี mini band ทั้งหมด ห้า เส้นด้วยกันนะคะ ในแต่ละเส้นเนี่ยก็จะมีความหนักที่ต่างกัน เขาก็จะมีการระบุเอาไว้แล้วนะคะ ว่าเป็น extra heavy heavy medium light แล้วก็ extra light นะคะ เดี๋ยวในแต่ละท่านะคะ เราก็จะใช้เลือกใช้ band ที่มันต่างสีกันด้วยนะ เดี๋ยววันนี้มาเริ่มกันนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวมาออกกำลังกายไปพร้อมกับวาวเลยค่ะสำหรับท่าแรกของเรานะคะ คือท่า squat ค่ะ ท่านี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องใช้ mini band ก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้วาวเลือกใช้ตัวสีเหลืองนะคะ เป็นตัว medium นะคะ สามารถที่จะใส่ mini band ของเรานะคะ เข้าไปได้เลย เอาให้อยู่ที่เหนือเข่านะคะ พอใส่เข้าไปแล้วเราจะรู้สึกว่ามีแรงต้านอยู่ที่หัวเข่านะคะ การ set up ท่านะคะ ยืนปลายเท้าเฉียงออกเล็กน้อยนะคะ ให้เรายืนได้อย่างพอดีพอดีนะคะ มั่นคงนะคะตอนที่เราย่อเป็นท่า squat นะ อยากให้ทุกคนนะคะ เปิดเข่าเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมกันนะคะ เกร็งตัวนะคะ หน้าท้องแข็งแรงเลยตัวแน่นๆ ยืดหน้าอกเอาไว้ มือประสานกันไว้ด้านหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่อยๆเปิดเข่าหย่อนสะโพกไปด้านหลังนะคะ แล้วกลับขึ้นมาใหม่อ่ะเดี๋ยวเราหันด้านข้างให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะคะ ยืดหน้าอกเกร็งท้องนะคะ หย่อนสะโพกลงไปข้างหลังประหนึ่งว่ามีเก้าอี้อยู่ข้างหลังนะคะ สังเกตว่าหัวเข่าถึงข้อเท้าและสะโพกจนถึงหัวไหล่วาวจะขนานกันแบบนี้เนาะ และกลับขึ้นมาใหม่ เราจะทำกันทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ เมื่อกี้ไปสองแล้ว สาม สี่ ห้า เปิดเข่าไว้นะ หก ยืดลำตัว แกนกลางตรง เจ็ด อีกสามทีค่ะ แปด พยายามดันเข่ารู้สึกแรงต้านก้นไว้ เก้า อีกทีหนึ่ง สิบ เยี่ยมมากค่ะ นั่นคือท่าแรกของเรานะคะ ท่าสควอตนะเดี๋ยวถอด band ออกก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยน band กันนิดนึงนะคะ ท่าต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำท่าที่เราใช้การนอนลงที่พื้นนะคะ หรือว่าท่า clamshell นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้เลือกเป็นตัว สีแดง สีแดงจะ heavy ขึ้นมานิดนึงนะคะ สามารถเลือกสีได้ตามที่เพื่อนๆสามารถทำได้เลยนะ ใส่ mini band ของเราเข้ามา เหนือเข่าเช่นเคยนะคะ เราจะนอนลงในท่านี้ ขออนุญาตขยับอันนี้ก่อน นอนลงนะคะท่านี้นะคะ ตอนที่นอนลงนะ วาวจะชอบนอนแล้วก็เอาแขนมาหนุนแบบนี้ไปเลยนะคะ เข่าอยู่ชิดกัน ข้อเท้าอยู่ชิดกันนะคะ แบนอยู่เหนือเข่านะคะ พอพร้อมแล้วนะคะ เราจะเกร็งท้องเอาไว้ ค่อยๆเปิดเข่าขึ้น แล้วก็ปิดลง ตอนที่ทำนะคะ เราพยายามเกร็งตัวด้านนี้ให้ไม่ขยับเลย นิ่งที่สุด และเราจับ feeling ที่ก้นของเรา ในการทำงานเปิดเข่าขึ้น ปิดเข่าลง สามแล้วนะว่าขอสิบทีค่ะ สี่ ค่อยๆเปิดออกเกร็งท้องไว้ ห้า เปิดออกจนมีแรงต้าน หก ไม่ต้องเปิดสูงจนเราคุมไม่ได้นะคะ เจ็ด ขออีกสามที แปด ไม่ต้องรีบเอาลงมากนะ ขึ้นละครั้งนิดนึง เก้า อีกทีนึงค่ะ โอเค สลับด้านแอบ เปลี่ยนด้านก้นด้วยนะคะ ใช้แบนตัวเดิมนะคะ นอน เข่าประกบกัน เท้าประกบกัน เกร็งท้อง นอนเอาไว้นะ ปุ่มเอวทุกอย่างอยู่ที่เดิมเลย พอพร้อมแล้วไปสิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง ค่อยๆเปิดขึ้นนะคะ สาม ตอนที่เปิดขึ้นค้างไว้แป๊บหนึ่ง สี่ feeling ของท่านี้นะคะ จะอยู่ที่ก้นเรานะ ห้า เปิดไปจน feel มีแรงต้าน หก อีกสี่ครั้งค่ะ เจ็ด เปิด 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 แปด อีกสองที เก้า อีกทีหนึ่ง สิบ อ่า ท่านี้อาจจะพบว่าข้างซ้ายและขวาเรามีความยากง่ายต่างกันนะคะ ไม่เป็นไรเลย เราถึงต้องฝึกแยกข้างแบบนี้นะ และถ้าใครรู้สึกขาที่ด้านล่าง feeling มากกว่าขาที่เปิด ปรับ band ให้มันเบาลงนะคะ เอาละค่ะ ท่าต่อมาเดี๋ยวเราจะทำท่า plank tap นะคะ ขอใช้ band ตัวไหนดูสิ เรามีสีอะไรบ้าง อีกเจ้าสีหนึ่งเนาะ สีเขียวตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Extra Light นะคะ ท่านี้นะเราจะใส่ band นะคะ ไว้อยู่ตรงเหนือข้อเท้าขึ้นมานิดนึง แบบนี้นะคะ และเราทำท่า plank เลย วันนี้เราจะทำเป็นท่า High Plank นะ High Plank ก็คือการที่เราชูยืดแขน แบบนี้นะคะ ข้อมือข้อศอกหัวไหล่อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ สะบักไม่จมอย่างนี้นะคะ ดันสะบักขึ้น เกร็งท้องเอาไว้ จิกปลายเท้าเอาไว้ เสร็จปั๊บนะคะ พอเราพร้อมแล้วนะ เราจะออกแรง เกร็งท้องแล้วก็ยกเท้ามาแตะด้านข้าง สาม สี่ บ่ายขอสิบทีค่ะ ห้า เกร็งท้องไว้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ สำหรับท่านี้นะคะ ตอนที่ทำนะ เกร็งท้องเอาไว้ตัวนิ่งๆเลยนะคะ ถ้าใครทำแล้วส่ายไปส่ายมา ลองลดไม่เอาแบนก็ได้ เป็นตัวเปล่าก็ได้นะคะ เอาละค่ะ และท่าสุดท้ายของเรานะ เดี๋ยวขอถอดแบนตัวนี้ออกก่อน ท่าสุดท้ายของเราเอาสีอะไรดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีเดียม ตัวนี้แล้วกันค่ะ ตัวนี้สีน้ำเงินเป็นตัว light นะ ใส่เอาไว้นะคะ ที่ข้อมือแบบนี้ ยืดตัวขึ้นมาเป็น half kneeling นะคะ เกร็งก้น ตัวตรง แกนกลางแข็งแรงนะ ยืดหน้าอกเอาไว้ ใส่เอาไว้เหนือข้อมือแบบนี้นะคะ กางมือออกหันฝ่ามือเข้าหากันนะ หมุนหัวไหล่ไปข้างหลัง ยืดหน้าอกเกร็งท้อง และเราออกแรงดันมือไปด้านข้าง อ่า มันจะมีแรงต้านนะคะ แล้วเราดึงข้อศอกมาด้านหลัง ปล่อยกลับไปค่ะ ดึงข้อศอกไปด้านหลัง แล้วปล่อยกลับไป สองแล้วนะว่าขอสิบที สาม เกร็งก้นจิกปลายเท้าเอาไว้นะ สี่ ตัวนิ่งที่สุด แรงดันไปด้านข้าง และดึงมาข้างหลัง ห้า บีบสะบักเข้าหากัน เกร็งท้อง หก ยืดหน้าอกรับนะคะ เจ็ด แปด อีกสองที เก้า เกร็งท้องยืดหน้าอกรับดึง สิบ โอเคค่ะ นั่นคือสี่ท่าของเรานะคะ จบไปแล้วในเซตที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะวนกลับมาเป็นเซตที่สองกันค่ะ เซตที่สองนะคะ เดี๋ยวเราเลือกใช้ band ตัวนี้ในการทำท่า squat นะคะ ใครพร้อมแล้วใส่กันเลย ใส่ขึ้นมาเหนือเข่านะคะ กลับมา set up ในท่า squat ใหม่นะ เปิดปลายเท้าออกด้านข้างเล็กน้อยนะคะ ยืน ยืดหน้าอก แกนกลางแข็งแรงตัวนิ่งๆเอาไว้นะคะ มือประสานกันไว้นะ พร้อมพร้อมแล้ว squat พร้อมกัน สิบทีค่ะ เปิดเข่าไว้นะ หนึ่ง สอง ตอนที่ทำท่านี้นะคะ จะรู้สึกว่ามีแรงต้านที่เราจะต้องต้านยางมันออกนะคะ ถอยแล้วนะ สี่ ห้า ดันสะโพกไปข้างหลัง เปิดเข่า เห็นไหมว่าเปิดเข่าตลอดเลย หก เจ็ด ขออีกสามที แปด เปิดเข่าไว้ลงต่ำ เก้า ยืดหน้าอกตัวตรง สิบ เยี่ยมมากค่ะ เปลี่ยนท่าต่อมากัน ท่า clamshell นะคะ clamshell ใช้ตัวไหนดี เดี๋ยวลองตัว นี่เลย heavy สีแดง เมื่อกี้เรา heavy ไปหรือยังนะ กลับมาอีกรอบนึงเปลี่ยนได้นะ เอาเท่าที่ทุกคนทำไหวนะคะ นอนลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตเพื่อความเรียบร้อย เอาละค่ะ เข่าประกบกัน ข้อเท้าประกบกัน เกร็งท้องนอนนิ่งๆนะคะ พอพร้อมแล้วนะ เปิดเข่าพร้อมกันสิบทีค่ะไป หนึ่ง สอง ตอนที่ทำนะ เราต้องพยายามไม่ให้ตัวบิดตามนะคะ สี่ เปิดเข่าขึ้นเกร็งก้น ห้า มันจะ feel ตรงนี้เลย หก เจ็ด อีกสามทีค่ะ แปด เก้า อีกทีหนึ่ง สิบ เยี่ยมมากค่ะ สลับด้านกัน ไปเซตท่านอนลงนะคะ เข่าประกบกันงองอเข่าเอาไว้นะ แบบนี้นะคะ เกร็งท้อง พอพร้อมแล้วไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้รู้สึกมีแรงต้านที่ก้นนะคะ ห้าแล้วขออีกห้าที หก เจ็ด เปิดขึ้น แปด อย่าเพิ่งรีบเอาลงนะ ค้างแป๊บหนึ่ง เก้า อีกทีเดียวค่ะ โอเคค่ะ ครบแล้ว สองข้างเลยนะคะ ท่าต่อมา plank tap นะ กลับมาเลือกใช้ ตัวนี้เหมือนเดิม เห็นไหมคะว่าหนึ่งเซตของเรานี่เล่นได้หลายท่ามาก มันก็มีความหนักแตกต่างกันนะคะ เลือกใช้ได้เลย เอาละค่ะ plank tap ใส่ไว้ที่ข้อเท้าเรียบร้อยแล้วนะ ขึ้นมาเป็นท่า plank นะคะ ท่า plank ทวน ข้อมือข้อศอกหัวไหล่ในแนวเดียวกัน สะบักดันขึ้น เกร็งท้อง เกร็งก้น พอพร้อมแล้ว ก้าวแตะเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลำตัวนิ่งๆนะ เจ็ดแล้วค่ะ แปด สองที เก้า อีกทีหนึ่ง สิบ โอเคค่ะ แล้วมาท่าสุดท้ายของเรานะคะ เป็นท่า upper body ของเราใช้อะไรดี มีเดียมละกัน โอเค ใส่ไว้ที่ข้อมือนะคะ เดี๋ยวเราจะยืดแขนแล้วก็ดึงข้อศอกมานะ พร้อมนะ พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ดันออกดึงศอกค่ะ หนึ่ง สิบที สอง ฟีลลิ่งมันจะต้องมี สามที่ไหล่แล้วก็ข้างหลังด้วยนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด ยืดหน้าอกไว้นะ เกร็งท้อง แปด อีกสองที เก้า อีกทีเดียวค่ะ โอเค สิบทีแล้วค่ะ จบไปแล้วสองเซตค่ะ เหลืออีกเซตเดียวนะ พร้อมนะคะ เอ๊ะพอลองเลือก นี่ extra heavy เซตสุดท้ายแล้วของเรา เตรียมในท่าสควอตนะคะ โอเค ใส่ไว้แล้วเหนือเข่าเรียบร้อย ปลายเท้าเปิดด้านข้างเล็กน้อยนะคะ พร้อมนะสิบครั้งนะคะหนึ่งสองสามไปค่ะ เปิดเข่า หนึ่งยืดหน้าอกเกร็งท้องสองหลังตรงเอาไว้ สาม feeling อยู่ที่ก้นเลยนะสี่ลงต่ำเปิดเข่านะคะห้าและขออีกห้าที หกมานิดเดียว เจ็ดสามทีสุดท้าย แปดเปิดไว้เปิดไว้ เก้าก้น burn มากตอนนี้อีกทีหนึ่ง สิบโอเคค่ะ ถอด band ออกนะคะระวังล้มนะ clamshell ค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลองสีนี้บ้างนะคะ เอาละค่ะ ใส่ band แล้วนอนลง เรื่องของ สีนะสามารถที่จะ เอาความหนักที่เราสามารถจับ feeling ได้นะคะ ลองดูนะคะพร้อมนะ หนึ่งสองสามไปเปิดออก หนึ่ง สองตัวนิ่งๆเลย สามท่านี้เอวจะไม่บิดนะคะมีแค่หัวเข่านะ สี่จับ feeling ที่ก้นให้ได้ ห้าถ้าใครรู้สึกจับไม่ได้ค้างไว้แป๊บหนึ่ง หกเอ้ยค่อยๆสังเกตความรู้สึกตัว เจ็ด แปดอีกสองครั้งนะคะ เก้าอีกทีหนึ่ง สิบโอเคค่ะอุ้ยก้น burn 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 ปรับมาอีกด้านหนึ่ง โอเคค่ะ งอเข่าไว้เหมือนเดิมเกร็งท้องนะคะพร้อมแล้วไปค่ะ หนึ่ง สองท่านี้นะคะสามารถที่จะ band เบาลงแต่เรา feel เยอะขึ้นก็ได้นะ สี่แล้วค่ะ ห้าตอนที่ทำนะพยายามทำตัวให้นิ่งที่สุด ค่อยๆเปิดขึ้นค้างนิดนึงแล้วลงมานะคะ อีกสองครั้งค่ะ เก้าอีกครั้งเดียวเปิดค้างนิดนึง โอเคเยี่ยมค่ะ clamshell ของเราค่ะ ท่าต่อมา plank tap plank tap โอ้ลองใช้อันนี้เหมือนกัน ลองดูซิ อันนี้สีน้ำเงินสีน้ำเงินเป็น light นะ ปึ๊บ ใส่ไว้นะคะพร้อมแล้วเราลงมาเป็น high plank เลย จิกปลายเท้าเอาไว้ข้อมือข้อศอกหัวไหล่ในแนวเดียวกันดันสะบักเกร็งท้องเกร็งก้นนะคะพร้อมแล้วไปก้าวแตะด้านข้างหนึ่ง สอง สามเกร็งท้องนิ่งนะสี่ ห้าแล้ว หกนิดเดียว เจ็ดเกร็งไว้ก่อน แปด เก้าอีกทีเดียวค่ะ โอเค เหลือ upper body ของเราค่ะ เอาสีอะไรดี เอาสีมีเดียมอ่ะ โอเคค่ะ นั่งขึ้นมา ยืดตัวขึ้นมานะคะ เกร็งก้นนะ ตัวสูงเลย tall kneeling นะคะ เออ รอบที่แล้วว่าพูด tall kneeling หรือ half kneeling วะ tall kneeling นะ ท่านี้นะ เกร็งก้นนะคะ ยืดหน้าอกหมุนหัวไหล่มาข้างหลังก่อน ใส่ไว้ที่ข้อมือ แกนกลางลำตัวแข็งแรงตัวนิ่งๆนะคะ แล้วเราดันมือออกจากกัน ดึงศอกมาข้างหลัง หนึ่ง สอง feeling นะ ไหล่ต้องรู้สึก หลังต้องรู้สึก สามนะคะ สี่แล้ว ดันออกแล้วดึง ห้า เออ เกร็งนิดนึงมา หก อีกสี่ครั้งค่ะ เจ็ด ยืดหน้าอกรับเอาไว้ แปด บีบสะบักเข้าหากัน เก้า ที่หนึ่ง โอเคค่ะ จบไปแล้วสำหรับโปรแกรม mini band ของเราที่เป็นกล้ามเนื้อหลักนะคะ ที่มักจะเป็นปัญหานะ ทั้ง glute ทั้งแกนกลางลำตัวแล้วก็หลังนะคะ ก็ใครที่ทำตามคลิปนี้นะคะ คอมเมนต์มานิดนึงว่าเป็นยังไงนะ แล้วก็สามารถเลือกใช้ mini band ได้นะคะ ถ้าใครยังไม่มีก็ติดต่อมาทางเพจของเราได้เลยนะคะ ของเราก็จะมีถุงใส่ให้ด้วยแอบเดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ